สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้ป้าทำค้างบวบจ้ะ ค้างบวบป้าก็ได้เพาะบวบไว้นะ เพาะเมล็ดบวบไว้แล้วก็ได้ทำค้างแบบเนี้ย ค้างคอยเอาไว้นะ ค้างบวบ แล้วก็ป้าได้ลงปลูก เนี่ย ลงปลูกแล้วจ้ะ ปลูกตรงนู้นเลย ที่แรกก็จะมีแต่ไม้ตรงนี้อย่างเดียว ตอนหลังก็เออ เนี่ย หลานเขา มาให้อ่ะ ก็ได้ทำต่อเติมขึ้นมา เนี่ยจ้ะ เติม ค้าง ของบวบ นี้ป้าก็จะมีเนี่ยมะเขือ เป็นมะเขือเปราะบ้างมะเขืออ่า มะเขือลายมะเขือยาวอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นต้นกระเจี๊ยบเขียว เนี่ยป้าได้ปลูกไว้เนี่ย จะเป็นบวบจ้ะ บวบที่เพาะเอาไว้เพาะเมล็ดเอาไว้ก็จะมีอ่า สามอย่างอะจ้ะ จะมีบวบหอมบวบงูแล้วก็บวบอ่าบวบเหลี่ยมอะไรเงี้ย เนี่ยจ้ะ ปลูก ปลูกเมื่อเช้าจ้ะ นี่จ้ะ ทำค้างบวบแล้วก็ลงบวบไปแล้วจ้าทุกคน นี่จ้ะ เมื่อวานป้าทำข้าวเนี่ย เชือกแล้ว ของตัวฝักยาวว่า <coughs> ออกมาเรื่อยๆจ้ะทุกคน ก็ เนี่ยได้เก็บได้อะไรไป เยอะบ้างแล้วจ้ะ ไม่เก็บกินได้แล้วอันนี้ นี่ก็เก็บได้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นป้าค่อยเก็บ นี่จะเป็นถั่วฝักยาว นี่จ้ะ อยู่ข้างในบางทีมองไม่ค่อยเห็น เนี่ย ก็ต้องตัดใบเนี่ยใบแบบข้าง ทิ้งบ้างไม่งั้นก็ มองไม่ค่อยเห็น ก็จะมีลาดำบ้างอะไรบ้างก็ใช้ <coughs> ปลูกแบบอินทรีย์ ไม่ได้อ่า ไม่ได้ใช้สารเคมีเลย เนี่ยจ้ะ ก็เป็นค้างบวบ ซึ่งป้าได้ลงบวบลงปลูกไปแล้วบวบอ่ะเนาะ ก็จะเป็นเกษตรผสมผสาน เนี่ยจ้ะ นี่ก็จะเป็นถั่ว นี่ก็ ฝักยาว อันนี้ก็ เป็นฝรั่งกิมจูจ้ะ เออ โทษค่ะ ฝรั่งหงเปาสือ เปาสือป้าก็ห่อไว้เนี่ย อันนี้ห่อจดวันที่ไว้ ก็ได้กินได้เก็บไปบ้างแล้วจ้ะ สำหรับเกษตรผสมผสานของป้า ป้า อันนี้ป้าเอาเอา ที่คุมออก เนี่ย มัน มันหวานญี่ปุ่น มันหวานญี่ปุ่น ปลูกไปอีก ตรงนี้ก็นะ มันหวานญี่ปุ่นเหมือนกันจ้ะ ตรงนี้จะรกไปหน่อยจ้ะ มันหวานญี่ปุ่น อันนี้ก็ปลูกไว้เก่านะจ๊ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ อันนั้นกอเขาที่ว่าป้าขุดออกไม่หมดอะจ้ะเนี่ย มันก็อยู่ข้างในป้าว่าเออ เดี๋ยว เก็บไว้แล้วก็ ขุดไปชำไว้แล้วก็ได้ปลูกต่อนะ ปลูกเพิ่มปลูกต่อ ฝรั่งก็ฝรั่งหงปอสือ ฝรั่ง ฝรั่งนั่นเลย ป้าห่อไว้ลูกเดียวจ้ะ ลองลองทดลองนะทดลอง ทดลองเลี้ยงลูก ห่อเมื่อวันที่หกเดือนหนึ่ง แต่งไว้แล้วก็ นี่จ้ะ เศษผสมผสาน ผสมผสานไปเรื่อย ปลูกนู่นปลูกนี่ป้าชอบ ชอบปลูกนะ พริกก็เม็ด เมล็ดใหญ่แล้ว ดู ดูเอ่อมะเขือยาวต้นนี้ ต้นยังไม่โตเท่าไหร่แต่ว่า เขาก็ ออกลูกมาแล้วนี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ ต้นหนึ่ง นี่จ้ะ ปลูกไว้ก็เริ่มจะโตเริ่มจะงาม นี่จ้ะอันนี้งาม งาม ถั่วแปลงถั่วตรงนี้ยังมีแปลงตรงนู้น ป้าเกียจเดินไป มันก็ มะเขือ ป้ายัง แยกไม่ออกว่า อันไหนจะเป็นมะเขือเปราะอันไหนจะเป็นมะเขือ มะเขือยาวเพราะว่า เพราะเมล็ดรวมกันนะจ๊ะ ก็เลย ไม่ทราบ แล้วแต่เขาจะออก ออกมานะอย่างที่ออกมานั้นเราก็รู้ว่าเป็นมะเขือยาว ต้นนี้ก็เป็นมะเขือยาว พริกดกมาก เม็ดใหญ่นะเม็ด พริกชี้ฟ้า เขาเรียกเม็ด แต่ยังไม่แดงยังไม่สุก ถ้าสุกก็ ป้าก็จะทำเมล็ดพันธุ์เก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ต่อ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you thank you บ๊ายบาย บ๊ายบายก็มะเขือ มะเขือยาว ต้องตัดเนี่ยนะ ต้องตัดตรงนี้ ให้เขาสูงขึ้นนะก็โตเร็วๆเนี่ยจ้ะ ปลูกบวบปลูกผักกินเองปลูก ผักผลไม้กินเองขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจ thank you.